Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
70% ของสายพันธุ์สัตว์ทุกชนิดในโลกนั้นคือแมลง
Superb.
จะชอบหรือไม่ก็ตาม พวกมันก็สำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา
Beautiful.
เราจะไปมองเจ้าสัตว์พวกนี้กันสมัย รวมถึงบทบาทของมันต่อการจัดการสภาพแวดล้อมของเรา
Absolutely amazing.
นับตั้งแต่นักกินพืชหุ้มเกราะ นักกำจัดขยะ สุดยอดนักล่า ไปจนถึงแมลงที่เป็นต้นกำเนิดของหนังอสุรกายในฮอลลีวูด นี่คือเจ็คบิลเลอร์ และนี่ก็คือนักรบแห่งระบบนิเวศ ส่วนนี่คือแมลงจากนรก แมลงนั้นสำคัญต่อสมดุลของสภาพแวดล้อม เราจะเริ่มจากนักย่อยเช่นแมลง Eco Warrior ที่ช่วยให้แอฟริกาใต้นั้นปลอดจากมูลกองโต
I've come down here to the sandy plains known as Sandveld, where I'm told is the best place to find dung beetles.
แจ็คเดินทางมายังที่ราบ ทรายซึ่งเรียกกันว่า แซนเวลต์ ที่รู้มา ว่าจะพบด้วงมูลสัตว์
I tell you what, I think I'm in the right area.
และเขาก็ คิดว่าเข้ามาถูกที่แล้ว
Dung half whip around here.
เพราะว่าเมื่ออยู่แถวนี้เขาบอกว่าตัวเขาเล็กไปเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ด้วงมูลสัตว์ชุกชุม ซึ่งก็คือช้างนั่นเอง
Wow! Just look at these guys.
มูลช้างกองโตนั้นมีด้วงอยู่เต็มไปหมด
Now this is a huge pile of elephant dung, and as you can see, these dung beetles are tucking in well and proper. Woo! It's a bit pongy. These guys sure like it though.
เขาบอ กว่าพวกมันบินไม่ค่อยเก่งนักหรอก แต่ที่จะทำก็
Now their flying skills aren't completely brilliant.
คือพวกมันจะบิน ไปรอบๆเพื่อ ดมกลิ่น
What they'll do is they'll fly around the area for a while, picking up on the scent,
จาก นั้นก็จะลง เกาะที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
and then they'll drop down
มันจะบินร่อนเร่ไป
anywhere nearby and wander over until they've found it.
จนกว่าจะพบ ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมมากมาย
And there's a lot of activity here. Right, one
และแจ็คก็คิดว่ามีตัวหนึ่งมาเกาะที่เสื้อเขา
And as you can see, they're stunning.
บางทีมันน่าทึ่งมาก
Some are huge. Look at the size.
บางตัวนั้นก็มีขนาดใหญ่มากทีเดียว
Incredible.
เช่นเดียวกับด้วงส่วนใหญ่ ด้วงมูลสัตว์หรือด้วงสการับนั้นมีเกราะหนาช่วยป้องกันจากนักล่า แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมากทีเดียว ฟอสซิลของด้วงสการับมีอายุกว่า 40 ล้านปีทีเดียว แต่นักรบโบราณพวกนี้กลับมีชื่อเสียงในแง่ที่ไม่ค่อยดี
If you've watched enough mummy movies, you'll know the scarab beetles are the ultimate torture.
สำหรับ ผู้ที่เคยดูหนังมัมมี่มา บ้างก็จะรู้ว่าด้วง สการับนั้นคือสุดยอดของการทรมาน
Thrown in to consume the flesh of those buried alive
มันถูกโยนลงไปเพื่อกิน เนื้อของคนที่ถูกฝังทั้ง
as punishment for their mortal sins.
เป็น เพื่อเป็นการลงโทษที่แสนสาหัส อันที่จริง
In fact, you couldn't be more wrong.
ความเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่ผิดด้วงส การับได้รับการ
Scarab beetles were revered in ancient Egypt.
ยำเกรงมากในอียิปต์ สำหรับชาวอียิปต์โบราณ สัญลักษณ์ของด้วงสการับนั้นศักดิ์สิทธิ์ประดุจไม้กางเขนของชาวคริสต์เลยทีเดียว และด้วงสการับหรือด้วงมูลสัตว์ของอียิปต์นั้นก็เชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าเคฟรีกับชาติมาเกิด สถานะอันสูงส่งเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อชาวอียิปต์สังเกตพฤติกรรมธรรมชาติของด้วงมูลสัตว์ในป่า
Now what they're doing
ตอนนี้สิ่งที่พวกมันทำก็คือ
is they're burrowing down
จะนำมูลไปฝังด้วยขาหน้าขนาด
into the dung
ใหญ่
with these huge great front legs of theirs, which are a bit like shovels,
ที่มีรูปทรง เหมือนกับพลั่ว โดยจะฝังเข้าไปในมูล
burrowing down into it and then into the ground,
ลากลงไป ใต้ดิน แล้วก็พักไว้เพื่อใช้ สำหรับวางไข่
dragging it down with them to lay their eggs in. Absolutely amazing.
มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ซึ่งเมื่อไข่ฟัก
Once the eggs hatch, the larvae will feed on the dung underground and eventually pupate
ตัว ตัว อ่อนก็จะกินมูลใต้ดิน แล้วในที่สุดก็จะลอกคราบ แล้วกลาย
and turn into a fully formed
เป็นด้วงรุ่นใหญ่อย่างเต็มตัว
adult beetle. Isn't that incredible? The heart scarab was the image linked with funerary and the Book of the Dead.
ฮา สการับนั้นคือ ภาพลักษณ์ที่ผูกพันกับ ความตายและคัมภีร์มรณะ
These amulets were placed over the hearts of the deceased to offer protection
เครื่องรางพวกนี้ ถูกนำไปวางไว้บนหัวใจของผู้ ล่วงลับเพื่อให้ช่วยคุ้มครอง และช่วยในการเกิดใหม่
and aid through rebirth.
จารึกที่ฐานนี้คือข้อความหนึ่งที่คัดลอกมาจากคัมภีร์มรณะ ตัวคัมภีร์เองนั้นมีอายุนานหลายพันปี และอธิบายถึงการเดินทางจากโลกนี้ไปสู่ยมโลกและสู่ภพหน้า และสการับก็คือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้อง
Even the great Ramesses III
แม้แต่รามเสสที่3ผู้ยิ่งใหญ่
would have been buried with images of scarabs to protect him in the afterlife.
ก็ยังถูกฝังไว้ภายใต้สัญลักษณ์สการับ เพื่อให้คุ้มครองพระองค์ไปยังภพหน้า ด้วงมูลสัตว์พวกนี้จะปั้นมูลเป็นก้อนกลมๆแล้วหลังจากนั้นก็กลิ้งจากไป แต่ด้วยการแข่งขันที่มีอยู่สูงจึงไม่มีเวลามากนัก พวกมันก็เลยต้องเจาะเข้าไป
Let's have a look down in here. Wow, look at these guys.
และนี่ก็คือที่ที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น เราจะเห็นด้วงหลากชนิด ที่ด้านล่าง
That's where it's all happening.
นี้
You can see all the different types down in here.
และก็มี ด้วงที่สวยงาม มากทีเดียว
Look at this little guy. Beautiful, beautiful bronzy colour.
ด้วงมูลสัตว์นั้นมีอยู่อย่างน้อย 780 ชนิดในแอฟริกาใต้เพียงแห่งเดียว และนักรบจิ๋วพวกนี้ก็ล้วนมีบทบาทสำคัญในการย่อยสลายมูลสัตว์
We'll cover them back up.
และถ้าปราศจากพวกมันกองมูลก็คงต้องใช้เวลานานหลายเดือนกว่าจะย่อยสลายทำให้ต้นหญ้าข้างล่างตายหมดและก็เป็นที่เพาะพันธุ์ที่เหมาะกับแมลงวัน ลองนึกถึงพวกมันในฐานะระบบรีไซเคิลที่มีชีวิต มันเป็นดั่งนักรบสำหรับโลกของเรา ญาติสนิทของด้วงมูลสัตว์ก็คือด้วงแรดซึ่งมีอยู่ราว 300,000 ชนิด ปีกหน้าของด้วงชนิดนี้ถูกเปลี่ยนให้เป็นเกราะแข็งเพื่อปกป้องปีกอ่อนและร่างกายภายใน โครงกระดูกภายนอกนี้เป็นลักษณะที่สำคัญมากต่อความสำเร็จของแมลง มันช่วยคุ้มครองช่วยลดการขาดน้ำเป็นหลักยึดให้กล้ามเนื้อและทำให้พวกมันพับขาและปีกได้ และก็เช่นเดียวกับด้วงมูลสัตว์ด้วงแรดก็กินซากเน่าเป็นอาหารเช่นเดียวกัน แต่แทนที่จะกินมูลพวกมันกลับรีไซเคิลพืชผักที่เน่าเปื่อยเช่นเดียวกับด้วงอีกหลายชนิด บริเวณนี้มีฝน
This area's had a huge amount of rainfall over the last few hours.
ตกหนักตลอดช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ ผ่านมา ผลก็คือซาก
As a consequence, the leaf litter that the darkling beetle were living is soaking wet, so they've headed up the tree to seek some refuge.
ใบไม้ที่ทับถม ทำให้ด้วงดาร์กริงที่อาศัยอยู่ในนั้น เปียกโชก พวกมันจึง ต้องขึ้นต้นไม้ไปหาที่ซ่อนตัว ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เห็นนักรบจิ๋วจำนวนมากอย่างใกล้ๆในที่โล่ง ปีกหน้าที่แข็งและหนาของด้วงดาร์กริงยึดติดไว้รวมกันหมายความว่าพวกมันไม่บินอีกต่อไป แต่ก็ไม่มีปัญหาในเมื่อพวกมันเชี่ยวชาญในด้านการกินพืชและผักเน่าเปื่อยซึ่งไม่มีวันหมดบนกองใบไม้ที่หล่นเกลื่อนกลาด ถ้าหากว่านักรบจิ๋วเหล่านี้เลิกทำงานโลกก็จะกลายเป็นที่ที่มีขยะทับถม แต่ก็ไม่ใช่แค่ใบไม้เท่านั้นที่ต้องจัดการต้องมีผู้ที่รีไซเคิลซากต้นไม้ตายด้วยเช่นเดียวกัน
Hey guys, look at this. This is a longhorn beetle. It's absolutely superb.
นี่ก็เป็นด้วงชนิดหนึ่ง
And this guy is incredible because he actually does this really sweet little sound
ที่มันกำลังทำก็คือการตะไบร่างของตัว เอง
by moving his head.
ซึ่งก็หมายถึงว่า
Pick it up.
บริเวณเล็กๆตรงนี้ตั้งแต่ช่วงบนไปถึงช่วงล่างของมันมีเกราะอยู่2อัน
Can you hear that?
มันเสียดสีกันเหมือนกับตะไบซึ่งทำให้เกิดเสียงแบบนี้
And what he's doing is he's stridulating, which means that
กับการกระทำเช่น นี้
this little area just here between his thorax and abdomen
นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมด้วงพวกนี้จึง
got two little plates on,
ทำเสียง
and they're rasping together a bit like a file and rasp,
และก็ยังสงสัยต่อ ไปอีกว่าพวก มันจะได้ยินตัวเองหรือไม่เพราะเท่าที่รู้ด้วงนั้นไม่มีอวัยวะสำหรับฟังเสียง
creating this little sound.
It's absolutely gorgeous, like a little squeaky toy. We're going to pop him back on the tree though, 'cause it's not very nice for him to be out.
และเจคก็คิดว่า เขาควรจะส่งมันกลับคืนต้นไม้ และคงไม่ดีแน่ที่จะนำมันออกมาเช่นนี้ พวกมันสวยงาม แถมก็ยังพลางตัวบนต้นไม้ได้ดีอีกด้วย ที่นี่จะเป็นที่ที่จะพบพวกมันได้ง่าย มันหากินเปลือกไม้ของต้นไม้ที่ตาย หรือว่าต้นไม้ที่เหลือแต่ซาก และนี่ก็คือด้วงกวาง มีกว่า 600 ชนิดในแอฟริกาใต้ ชื่อของมันมาจากเขาที่ยาวมาก เขาของมันนั้นอาจจะยาวกว่า 2 ใน 3 ส่วนของร่างกาย และเจ้าตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่มากทีเดียว มันเป็นด้วงที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ ซึ่งมีขนาดยาวถึง 10 เซนติเมตร เช่นเดียวกับด้วงอื่นๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบรีไซเคิลเช่นเดียวกัน มันเป็นนักกินไม้และต้องมีขากรรไกรไว้ตัดผ่านเปลือกไม้ที่เหลือแต่ซาก
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
มันอาจจะทำให้คุณเจ็บได้ โชคดีที่มันไม่สนใจเนื้อ แต่ก็มีด้วงอื่นที่เชี่ยวชาญกว่า เมื่อนักล่าร่างใหญ่และนักกินซากกินซากสัตว์จนอิ่มแล้ว สัตว์เล็กๆ เช่นด้วงโทรกิต จึงจะช่วยทำให้หน้าที่ย่อยสลายนั้นสมบูรณ์แบบ พวกมันเป็นนักกินเนื้อของโลกแมลงตัวจริง และบางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริง ซึ่งอยู่เบื้องหลังของฉากกินเนื้อแห่งฮอลลีวูด แต่โทรกิตนั้นก็ไม่ได้หน้าตาน่ากลัวขนาดนั้น เหมือนกับแมลงแม่แบบในหนังตัวนี้เลย มันคือแมลงสาบมาดากัสการ์สำหรับผู้สร้างภาพยนตร์ นี่คือสัตว์ที่รอดตายจากอันตรายทั้งปวงได้ แล้วก็จะครองโลกในที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมันก็คือนักกินพืชเคลื่อนที่ช้าจากป่าในมาดากัสการ์ และหน้าตาที่ดุดันของมันก็เพื่อคุ้มครอง และช่วยให้มันไปไหนต่อไหนได้อย่างสงบ มันกินพืชและก็รีไซเคิลกลับคืนสู่พื้นดิน ในช่วงต่อไปเราจะไปชมนักกินพืชที่น่าทึ่ง และไปดูนักรบนิเวศพวกนี้กินอาหารทั้งเป็น สุดยอดนักล่าเหล่านี้คือนักล่าแห่งโลกแมลง แมลงจากนรกตัวจริง แมลงกินทุกอย่างตั้งแต่มูลสัตว์จนถึงซากไม้ รวมไปถึงกินกันเอง ไม่มีอะไรสูญเปล่า เราจะไปพบกับนักรบนิเวศอื่นๆ พวกที่ชอบกินอาหารทั้งเป็นตอนเริ่มกิน นักล่าที่ช่วยกำจัดจำนวนแมลง และเพชฌฆาตที่แท้จริงของโลกแห่งแมลง แต่เราจะเริ่มจากนักกินพืชทั้งเป็นก่อน เช่นจิ้งหรีดตัวนี้
Wow, look what we've got here. Look at that. Lovely stubby little body.
นี่คือจิ้งหรีดตัวอ้วนที่น่ารัก
Now these characters don't have wings, but they have small vestigial wings, which means they're very small.
สัตว์พวกนี้ไม่มี ปีกแต่พวกมันมี เศษปีกชิ้นเล็กๆ ซึ่งหมายถึงว่าจะต้องเล็ก
They don't fly with them.
มาก
They use them for rubbing together and making mating calls.
พวกมันไม่สามารถใช้ ปีกนั้นบิน แต่พวกมันใช้
Just look inside there.
เสียดสีกันเพื่อส่งเสียง เรียกหาคู่
They would rub them together, call out to all the other ground crickets nearby
พวกมันจะใช้ ปีกถูกัน ส่งเสียงเรียกหากันและกันเพื่อหวังจะพบคู่ครอง
to find a mate. Just on his knee joint of the forelegs there, you can see a very small pit.
และที่ข้อ เข่าของขา หน้าก็จะเห็นรูเล็กๆ ซึ่งนั่นก็คือเครื่องรับ
It's a sound receptor where he picks up all of the sounds around.
เสียง มันจะรับเสียง จากรอบทิศและเสียงเรียกของ
Another cricket calling out.
จิ้งหรีดตัวอื่นๆ
Wonderful. Look at his antennae coming right out here. Those gorgeous colours. Isn't he wonderful? Look under there, lovely lime green. Superb.
พวกมันได้ชื่อว่าจิ้งหรีดเกราะ เพราะว่าเกราะวิเศษที่ช่วยปกป้องช่วงบนของมัน มันเหมือนเกราะที่บ่าของนักรบ ซึ่งปกคลุมสันหลังเพื่อเป็นการป้องกันตัว ขณะที่พวกมันหากินอยู่บนต้นไม้
Although they've got these big legs,
แต่แม้ว่าพวกมันจะมีขา ใหญ่
you think they can jump a long way.
ซึ่งเราจะ คิดว่า มันคงกระโดดได้ไกล
They're actually very stubby and cumbersome.
แต่จริงๆ แล้ว
They can jump a very small amount of space at a time.
ขาของมัน ใหญ่เกินไป ทำให้พวกมันไม่คล่องตัว
What a beast.
จึงกระโดดได้เพียงใกล้ๆเท่านั้น
Over here, I found something very special.
และตรงนี้เจ๊ ก็เจอบางอย่างที่พิเศษมาก
Here.
มันคือ Brachytrupes membranaceus
Brachytrupes membranaceus, the biggest cricket in the world
หรือ จิ้งหรีดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
and the loudest.
แถมก็ยังเสียง ดังที่สุดด้วย
It's been said that you can hear this guy up to 1.5 kilometers around.
กล่าวกันว่าถึงจะอยู่ห่างไป 1.5 กิโลเมตร ก็ยังได้ยิน เสียงของพวกมัน
They make a very loud sound by rubbing their wings together and stridulating.
เสียง ดังที่เราได้ยินนั้นเกิดจากการถูปีกเข้าด้วยกัน
It's incredible.
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่
You can see why
น่าทึ่งมาก
it would sound so loud by the size of those wings.
จะเห็น ว่ามันเสียง ดังก็เพราะว่าขนาดของปีก
Look at those legs, the power.
ลองสังเกตดู ที่ขาของมันซึ่งเต็มไปด้วยพลังรุนแรง
As you feel him kicking you there.
จนเจ๊กรู้สึกได้ถึงแรงเตะของมัน
There's lovely spikes all along the bottom there.
หนามเล็กๆตรงนี้
He is amazing.
และหนวดยาวนั่นแสดงว่ามันกำลังรับรู้โลกรอบ ตัว
Look at the lovely long antennae.
อวัยวะประสาทสองอันที่ ช่วงล่างนั้นไวต่อความรู้สึกมาก และสามารถรับแรงสะเทือนได้จากรอบทิศ
These two sensory organs on the abdomen are very sensitive and can pick up minute vibrations from around.
จริงๆแล้วพวกนี้กินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์เมื่อมีโอกาส
He is a handsome fella.
แอฟริกานั้นเป็นที่ที่ยอดเยี่ยมมากในการหาแมลง และทางที่ดีที่สุดก็คือการใช้สวิง เช็คบอกว่าลองไปดูกันว่าเขาจะเจออะไรบ้าง
Let's go and have a look what we've got in here. This is a blister beetle.
นี่ คือด้วงบลิสเตอร์
Great big mandibles,
มันมีกรามใหญ่ มัน กัดลงมาบนนิ้วของเขา
munching into the skin.
เขาบอกว่ามันกัดแรงมาก แต่มันก็มีสีสวย ดี
Give a nasty bite. Wonderful colours.
และสีพวกนี้ก็คือสัญญาณเตือนภัย
The blister beetle secretes a fluid
ด้วงบลิสเตอร์นั้นจะหลั่งสารออกมาจากข้อต่อที่ขา
from its leg joints. This fluid
ของเหลวนี้ทำให้คันและอาจจะ
is actually irritating the skin and can cause
ทำให้เกิดแผล ถลอกเหมือนกับชื่อของมัน
blisters, hence their name. But it also contains
แต่ก็ยังมีแคนทาราดิน ซึ่งเป็นเครื่องกระตุ้นทางเพศ ซึ่งเปรียบเสมือน ไวอากราจากธรรมชาติ
is used as a sexual stimulant. Natural Viagra.
เราอาจจะใช้คำว่าบัคเป็นแสลงแทนแมลงทุกชนิด แต่จริงๆแล้วมันเหมาะกับแมลงแค่ชนิดเดียวเท่านั้น แมลงทุกตัวที่เราเห็นนั้นมีกรามเพื่อกัดและเคี้ยว แต่บัคจะมีปากเหมือนกับไซลิงหรือว่าเข็มฉีดยา
Oh, we've got two bugs here, very, very similar.
เจ๊กพบแมลงสองตัวนี้ที่ดูคล้ายกันมาก
They look almost identical in appearance and
ซึ่งนอกจากสีแล้ว พวกมันมีปากที่ยาวเหมือนกับของ Assassin Bug
they both have long, long mouth parts. You can see there on the assassin bug. And this one here's a cotton stainer.
และเจ้า ตัวนี้ก็คือ Cotton Stainer
The cotton stainer feeds on seeds,
เจ้าพวกนี้กินเมล็ดพันธุ์เป็น อาหาร
pushing its mouth parts into the seed,
มันจะดันส่วนปากลงไปในเมล็ดพันธุ์แล้วก็กิน
feeding. Whereas the assassin bug is a predatory bug,
ขณะที่ Assassin Bug เป็น แมลงนักล่า
pushing its
มันจะดันส่วนปากที่ยาวเหมือนกับ
long syringe-like mouth part, as you can just see there, into its prey,
เข็มลงไปบนตัวเหยื่อ ซึ่งเจ้าตัวนี้พยายามจะเจาะนิ้วของเขา ดันน้ำย่อยแล้วก็เอนไซม์เข้าไปเพื่อดูดสารอาหารออกมา
pushing in digestive fluids and enzymes and sucking up all the nutrients.
เราพบนักกินพืชไปแล้วบางชนิด และพวกฉวยโอกาสที่กินได้ทุกอย่าง ซึ่งช่วยกำจัดขยะตามธรรมชาติและช่วยรีไซเคิล แต่สุดยอดของห่วงโซ่อาหารแมลงนั้น คือนักกินเนื้อผู้เชี่ยวชาญ และบางทีแมลงนักล่าที่โด่งดังที่สุดก็คือตั๊กแตนตำข้าว
If you ever come across a praying mantid,
ถ้าหากว่าคุณ เคยเจอตั๊กแตนตำข้าวย่อมต้องรู้ว่า
just take a look.
พวกมันเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งเพียงใด
Wonderful creatures they are. They've got these amazing
พวกมันมีขาหน้าที่น่าทึ่ง
forearms
ซึ่ง ใช้สำหรับจับ
which they use for catching their prey.
เหยื่อ
And you can see he's actually hooked my skin just there with that one.
และจะเห็นว่ามันเกี่ยว ผิวหนังของเจคไว้ได้ ด้วย
They're very, very sharp. Ow! Ow! Has that got a bite on it?
และมันก็กัดเจคจนเลือดไหลเลยทีเดียว
It's unbelievable. Look at that, he's drawn blood. Never seen that.
Okay. Now they stalk their prey
แมลงเหล่านี้จะล่า เหยื่อด้วยการซุ่มอยู่บนกิ่งไม้
by sitting on branches and mimicking twigs.
แล้วก็ลอกเลียนแบบกิ่งไม้ ไหว
When a fly comes by or other insect sits on a twig in front, it'll grab it and snatch it out of the air
เมื่อ แมลงบินผ่าน มา หรือว่ามี แมลงบินมาเกาะที่กิ่งไม้ตรง หน้า
using these huge
มันก็จะคว้าเหยื่อจากกลางอากาศ
nose.
โดยใช้ระยางขนาด ใหญ่
Once it's grabbed hold of something, it's got no chance of getting away.
และเมื่อคว้าอะไร ได้ สิ่งนั้นจะไม่มีทางดิ้นหลุด
These are hurting me when he
เจ็คบอกว่าเขารู้สึกเจ็บเวลาที่มัน
stabs me with
ใช้ขาเริ่มทิ่มมาที่มือ
small fly.
เขา
Crushed within the
ดังนั้นแมลงที่เป็นเหยื่อซึ่งตัวเล็กมากก็คงจะตายซะก่อนที่จะหนีรอด
cage of spikes. No chance.
สัตว์หลายชนิดกินแมลง แต่แมลงที่กินกันเองกลับมีบทบาทสำคัญที่สุดในการควบคุมจำนวนประชากรพวกเดียวกัน แมลงนักล่านั้นคือสุดยอดนักรบ ถ้าไม่มีพวกมันโลกก็คงจะเต็มไปด้วยแมลงรบกวน และบางครั้งพวกมันก็กินเหยื่อทั้งเป็นจวบจนคำสุดท้าย นี่คือแมลงนักล่าที่น่าทึ่งอีกชนิดหนึ่งที่มีขาหน้าแบบเดียวกับตั๊กแตนตำข้าว ซึ่งใช้จับเหยื่อ มันคือแมงป่องน้ำนั่นเอง และด้วยขาหน้าที่พิเศษรวมทั้งหางยาวทำให้มันดูเหมือนแมงป่อง แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นแมลงชนิดหนึ่ง หางของมันกลวงและใช้เป็นท่อหายใจ มันเหมือนกับหน้ากากสน็อกเกอร์ ยามออกล่าใต้น้ำพวกมันจะจับแมลง ลูกอ๊อดและแม้แต่ปลาตัวเล็กๆมันจะอำพรางตัวแล้วก็คว้าตัวกินทั้งเป็น โดยกินจากปลายหางเข้าไปก่อน
Oh yeah. Oh. Look at this guy. Yeah, look at this ground beetle. Absolutely beautiful. Massive great mandibles on there though. Look at that, superb. He gives one hell of a bite with that.
ขณะที่ตั๊กแตนตำข้าวและแมงป่องน้ำเป็นนักล่าที่ซุ่มโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เจ้าพวกนี้กลับออกล่าเหยื่ออย่าง ตื่นตัว
Now he actually squirts formic acid out the back as well, so it's pretty nasty down at this end.
และมันก็ยังพ่นกรดออกมาจากด้านหลังอีก ด้วย ซึ่งดูท่าทางโหดร้ายมาก
Sure.
พวกมันใช้สิ่งนี้เพื่อป้องกันตัว และสามารถพ่นกรดได้ไกลถึง 35 เซนติเมตร ไกลกว่าความยาวของร่างกายถึง 10 เท่าทีเดียว
But whoa, look at him. He is a pretty formidable hunter, that one. Oh!
<sighs> Look at that.
แจ็คบอกว่านี่คือด้วงเสือซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มแมนทิกอรา
Tiger, member of the Manticorae group. They're the biggest tiger beetles in the world.
มันเป็นด้วงเสือ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Look at the size.
ร่างกาย ขนาดใหญ่และก็ยังมีกรามหน้าอีกด้วย
Just look at those mandibles on the front there. These guys have huge great eyes for brilliant vision as they're running around the surface
เขาบอกว่าแมลงพวก นี้ตาโต มากเพื่อการมองเห็นที่ดี เยี่ยม ขณะที่วิ่งไปบนผิวน้ำ
hunting for prey.
ในการตามล่าเหยื่อ ด้วงเสือนั้นเป็นแมลงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเทียบขนาดกันแล้วมนุษย์จะต้องวิ่งที่720ไมล์ต่อชั่วโมงจึงจะทันพวกมัน เขาบอกว่าเจ้าพวกนี้เป็นสัตว์หากินกลางคืน
Now these guys are actually nocturnal. It's actually quite overcast today, so he's running around, it's not too bright,
วัน นี้ท้องฟ้า ค่อนข้างสลัวมันจึงออกมาเพ่นพ่าน
coming out to find some
และเขาบอกว่าตรงช่วงปีกของ มัน
You can see on the abdomen here
มาผนึก รวมกันทำให้กลายเป็น เปลือกแข็งเหนือช่อง
where the wing cases, the wings have actually fused together to make this hard shell over their soft
ท้องที่อ่อนนุ่ม และครั้งหนึ่งเจ้าพวกนี้คงเคยมีปีกและ
Once upon a time, these guys might have wings and would have been able to fly, but they're such
สามารถบินได้ แต่พวกมันคงจะ ไม่ต้องกลัวอะไรบนพื้นดินอีกแล้ว
formidable predators on the ground.
ทำให้ไม่ต้องใช้ปีก
They really have no use for them now.
และตอนนี้พวก มันก็ตัวใหญ่
They're so big, it takes so much energy to
มาก ถ้าจะบินก็คงต้องใช้ พลังงานมากทีเดียว
fly around. They start their life
พวกมันเริ่มชีวิตจากไข่
as an egg. They hatch out,
ฟักตัวออกมาใช้เวลาช่วง
spend the larval stage in a burrow underground,
ตัวอ่อนในโพรงใต้ดิน แล้วก็ออกมาที่พื้นผิวไล่
coming to the surface,
จับเหยื่อ
pouncing on prey,
ซุ่ม โจมตีขณะที่เหยื่อวิ่งผ่าน
ambushing prey as it comes past. And as they emerge as a beetle,
และเมื่อกลายมาเป็นด้วง พวกมันจะ กลายเป็นสัตว์ที่แสนมหัศจรรย์
turn into these wonderful creatures.
เช่นเดียวกับยานเกราะขนาดใหญ่
Great shape.
แล้วมันก็ยังกัดเจ็บมากอีกด้วย
Like a huge armoured vehicle. And a whopping bite. Oh, I'm feeling lucky. Look at those mouth parts. Oh. These are the super predators of the beetle world.
และนี่ก็คือสุด ยอดนักล่าแห่ง โลกของด้วง เรารู้จักสายพันธุ์แมลงกว่า1 ล้านชนิด แต่ก็ยังมีอีกกว่าล้านชนิดที่รอการค้นพบ ดังนั้นคงอีกนานกว่าที่เราจะสามารถเข้าใจบทบาทของมันในธรรมชาติได้อย่างถ่องแท้ สิ่งที่เรารู้ก็คือ ถ้าเรากำจัดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกไปจากบริเวณนี้ทั้งหมด สภาพแวดล้อมคงไม่เปลี่ยนไปมากเท่าใดนัก แต่ถ้าหากนำแมลงออกไปจนหมด ระบบนิเวศทั้งหลายคงล่มสลายภายใน1 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปคุณคงจะต้อง ระวังตัวมากขึ้น
Will you tread more carefully from now on?
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com